คนมันจะรวยแต่มันเป็นอะไรหัวฟูไง
ดูดิ ดูดิ
หัวฟูจังเลยนะ
คนมันจะรวยอ่ะ
เฮ้ยวันนี้สาวๆมาแพ้ก็ดูท่านั่งไอ้ขิงดิโอ้โหนึกว่าไอ้ลำยองกินเหล้านะตอนแรกอะ
อายแล้วพี่บอยตั้งแต่เมื่อวานแล้วหนูเขาเห็นคลิปหนูพอดีเลยที่หนู
โอ้โห
เรื่องอะไรเนี่ย
จะได้เนี่ยเขาจะได้รู้ว่า
ที่หนูยกของอะ
ใครเอาเป็นลูกสะใภ้เนี่ยจะได้แบบทำงานเก่ง
ไม่มีใครมาแล้วที
ไม่ใช่ว่าใช้ตังค์เก่งอย่างเดียว
ใช้เป็นกระดาษ ตอนทำนี่โหแทบตายตอนใช้เงินนี่ปิ้วปิ้ว
ทำงานเก่งวันนี้ออเดอร์เยอะมากนะครับใครโอ้โห ใครช่างสั่งมาเนี่ย <laughs> เยอะขนาดเนี้ย
แล้วไอ้ดีมแล้ว
โอ้
แล้วให้ไอ้ดีมย้ายมาแพ็คอันนี้ดีกว่าวะ
เย็นๆพี่ใจเย็นๆ
ต้องแบ่งมาระบบมั่งมาตรง TikTok มั่งระบบ
ไปอีขิงไป
อุ้ยเตะปักแล้ว
อีขิงมันไปได้หมดอยู่แล้วจริง
อ่ะจ้าเอ๋
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เตรียมชุดมาป่ะ ฮะ ถามคนเลย
นะ
ไม่เหลือ
หนูไปไม่ได
ไม่ได้นัดกันแล้วพ่อพี่ขออนุญาตไอ้พ่อหนุ่มรีโวแล้ว
้ โอ้โห ออกสื่อด้วยอ่ะ